เด็ดไป
แก้ว
บอยตัวเห็นเห็นเห็นหน้าเขาบ่
เห็นแล้วเว้ย
เต้อู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม เอ้าวันนี้ครับไม่ได้พอกันโดนพี่น้องสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีแฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะครับวันนี้เฮากะ มาอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมแล้วครับผม
ผมม่วงครับ
หอมม่วงครับมากินไส้กรอกครับ หลังจากไส้กรอก รอนั่น
หายไปโดนกัน
ห่างหายไปโดนตั้งแต่ปีกายพี่น้องครับผม ครับเฮามาเบิ่งไส้กรอกครับผม
ครับ
นี่ครับ
คนเมามีนะครับคนเมา
<laughs> คนเมาก็มีสิครับ
ครับ
นี่ครับคนเมาเป็นไง
ยังยังไม่เมาฮะ
ยังเหลือชีวิตฮอดปีนี้อยู่สิ
โอ
โอ้ก็วันไปแต่ปีกายเล้ย <laughs> เอ้า
ย ปีนี้ให้นั่นดวงดี
เบิ่งไส้กรอกครับผมเฮาพาพี่น้องเบิ่งไส้กรอกนี่
ปีนี้เป็นปี ปีครูไหม
เนี่ยอันนี้ปีคู่ติ
ปีครู
โอ
ว้า หาหาซีเนาะ
้ หาหาซี
ปีเด้เออได้
ยังหาหาซีเลยนี่
ฮะ
ปียังหาหาซี
ห้าสิบสี่แล้ว
<laughs> ปีหาซี
ปีหาสามมันโอ้
ปีหาสามเท่านั้น
อืม
ว้าเจ้าย้อนเจ้าย้อนยุค
ว้าปีหาสี่แล้ว
เจ้าย้อนไปอีกสิบปีไปได้นี่
คนเดียว
เขาจนปีหกแห้งเราจะคงมาหาอยู่
ปีห้าสี่
ปีหกสามมันเป็นเตือนหนึ่ง
สมองอ่อน
เอาเอา
เมาเอ็นเพมาแก้วลาลู
<laughs> ปียังเอาเจ้าว่า
เดี๋ยวนี้อายุห้าสิบสี่
อ๋ออายุ
โอ้
เตี้ยนึกว่ามันปีพ่อสอ
เออ ปีกายโอ้โห
เอ้าลูกพี่หาสิบสี่
อืม
ห้าสามลูกสิ
อืม
เบญจเพสต้นไหม
ไม่ใช่เพียรหายสิ
เป็นเพี้ยนแล้ว
เอ้ยหาสิบสี่เบญจเพสได้เนาะ
นี่ครับยายปังครับ
คมขืน คมขืนกับว่ามีปัญหา
เนี่ย
เมื่อ ของขา
ยายปังไม่ยังกูวันนี้
เอาจังไหนโอ้
ไม่ยังก่อน
รอยถามเขาให้ว่าอยู่ว่ามัน
โอ้ยบอกว่าเรื่องเงินเฮาบอกเรื่องไส้กรอกใส่นั่นไปนี่แต่ได้ไป
โอเคเอากันนะ
นี่ครับพ่อค้าขายไส้กรอกครับผมนี่ หลังจากห่างหายมาโดนครับ
หน้าตาก็รอมัดหัวตำพระเอกหมอลำ
หลังจากห่างหายมาโดนตั้งแต่ปีกายบ่นานบ่
ครับ แล้วพี่กายครับ
ตั้งแต่ปีกายรสชาติเป็นได้รสชาติคือเก่า
พี่เก้าพี่น้อง
รสชาติคือเก่าครับวันนี้
ชัดเหมือนเดิม
มีไส้กรอกยังเนี่ย
คัดมาเต็ม มีหมูมีเนื้อมี วุ้นเส้นนะครับ
มีหมูมีเนื้อมีทุกเส้น
มีวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้น
ครับ
นี่ครับอย่างไม่ไหม้หอมๆพี่น้องครับ เออมีแต่ใหญ่ๆครับทอแขนเนี่ยนะ
กับแก้มมันล้วนครับ
กับแก้มเนาะ
เงี้ย
เรามีเว้ย
เราไม่มี
เราบ่มีมากิน
ผู้ชายกินเราก็ไม่
นี่ครับ อืด อันนี้ไงมันจังไดหัวหน้ามันคือบ่ทอกัน หรือว่ามันย่างมาเท่านั้น
ยามันเดียวกับโคตรลงครับ
โอ้นี่แหละครับผม รสชาติการันตีเลยครับผมพี่ครับเนี่ยปังเรามายืนถ่าอยู่ ย่านใดสิได้เนาะไส้กรอกล่อน่านน่านน่านสมศรีลีพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับผมนี่ครับนี่ของแท้ครับกลับขึ้นมาเฮ็ดอีกแล้วครับผม หลังจากเพิ่นเคยทดลองไปหลายอย่างบ่เป็นบ่แม่นว่าสิเป็นไก่อบวง หมูอบโอ่งบ่ครับเนาะ
แมนครับ
ทุกอย่าง
หมูกรอบ
ทุกอย่างก็ขายดีเนาะครับเนาะ
ครับพ่อได้ขายอยู่ช่วงนี้โควิดเข่าอีกแล้วพี่ไก่ก็ขายช่วงนี้แหละ
แต่ว่าเออ โควิดก็เออขายช่วงนี้
ครับแต่กว่ากับโควิด
โควิด แต่เจ้าชีวิตบ่
ผมนี่วิทย์อยู่ครับ
เออวิดแน่นอน
แต่ผู้ยืนอยู่ข้างอาจจะบ่วิทย์ครับ
<laughs> โอ้ โอ้
นี่
เพิ่นว่าเพิ่นว่าห้าสิบสามมันว่าปังปีนี้ห้าสิบสามบ่
หาซี่
ห้าสี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้ห้าสิบห้า <laughs> อุ้ยแต่งตัว
พอ ใกล้ไปทางเขาแล้ว
ครับสไตล์การแต่งตัวบนครับพี่ครับ
คือมาจากมาจากแบบ
อือ รองเท้าผ้าใบ
อเมริกาแบบ
มาจากขั้วขั้วขั้วโลกเหนือติ
บอกมาจากแบบวัฒนธรรมตะวันตก
โอ
อืม้
อยู่แถวไปนั่นแหละ
แถว แถวนั้นแหละ
ยังแถว
ห้วย
อะไรอ่ะ
ห้วยหนองฮู
ไม่ต้องหู
ไม่ใช่ หิมะอ่ะ
หิมะ
โอ้อยู่ไกลตามะ
เออแถวจะญี่ปุ่นนะ
แถวญี่ปุ่น
หิมะ
โอ
แมนอยู่แมนอยู่อยู่ไกลพญามะคือว่าล่ะ
้ อยู่ใกล้เทือกเขาฟูจิติ
หิมะหิมะ
อยู่ไกลพญามะคือว่าล่ะ
สร้างไปเดินสร้างไปใส่กอก
มาสั่งเด้
โอ้ยบัวบัวบัวอิ่มเขามามาให้
โอ้อิ่มเลยเดินกับแกมไปกับแกมนี่ครับเป็นเน็ตมาดีๆนี่
ถ้าเราก็มีอยู่
เอา
อือดีครับ
เสียจักสันเลย
ใส่กรอกครับผมสำหรับ
สามหมดแล้วปลาทู
มันหนาวมานั่นสิ
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจนะครับเด้ออยู่หม่องเก่าครับห่มม่วง
ไปแล้วอยู่ไหมมาเศร้าไหมต้องเด็กถึงไหม
ครับ
ไปให้หยังเดินมาแล้วอยู่
เดี๋ยวเนี่ยดิ
ห่มหลวงมุมโรงเรียนบ้านหนองตอครับผม
เดี๋ยวเนี่ย
นี่ครับผมสะอาดสะอ้านดีพี่น้องครับผมสวมถุงมืออย่างดี นี่ สุดยอดครับผมนี่ครับหม่องตั้งเฮา นี่ผมก็มา ผ่านมา ดีใจครับผมก็เลยมาอุดหนุนครับผมนี่ก็เลยมารีวิวให้เพิ่น
ผมผมผมไม่โควิดป่ะล่ะ
นี่
มือเขาโควิดด้วยครับ
ครับได้ห่มม่วงหม่องเก่านี่แหละครับผม
เรื่องขางอาจจะบ่วิดครับ
ครับ ต่อไปอนาคตนี่มื้อนี้อาจจะเป็นตลาดก็ได้ครับผมนี่
อย่าเข้าไปไปนั่งนี่ครับ
ย่ำแรงก็มีขาย
เออสูบยา
ไก่ย่างปิ้งไก่ครับย่ำมื้อเช้าก็เป็นหมูปิ้ง ครับสวยมากก็เป็นไส้กรอกที่เลยพี่น้องครับผมนี่
มานี่เลยครับเรื่องหอมม่วง
สุดยอดเลยครับห่มม่วงหม่องเก่านี่ครับผม
ที่เก่าที่เดิม
ครับวันนี้มียังบอกพี่บอกพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับบ่
เอาผู้ขายนั่นต้นไม้เล่าขายนั่นต้นนะ
ขายยัง
พลาสติก ฮะ ใส่
จักเร็ว มามามาสร้างเกี่ยวกับจะปังลูก สร้างเสกกวัก
โอ้สั่ง
เจ้าว่ารถผู้ใดกับรถข่อยต้นปังไหม
ผมเนี่ย
เป็นไงร้องเพลงดีบ่ปีใหม่ร้องเพลงดีบ่
โอ้มันไม่ไม่ได้ไปลองสักทุก ไม่ได้ไปลองเลย
ไม่ได้ไปร้องสักงานเลย
แมน
บ่มีผู้เสื่องสิ
ทำไมไม่ได้ไปร้องสักงาน
แมนไม่มีไม่มีคนเชิญก็ไม่ไปเลย
ว่ามีคนเตือน
แมนกินแต่เจ้าของแล้วก็ เมาแล้วก็นอน
กินเมาแล้วก็นอน
อืม
โอ
ไม่ไม่ไม่ไปไหนเลยปีนี้
้
เลยกินแต่เจ้าของ
อืม
บ้านดันจ่อยก็ไม่ไป
เออ
คุมไหนก็ไม่ไปอ่ะ
เอาวันนี้ก็ได้มามาหอดพี่ให้ได้จังได
เอา จะไปถางหญ้า
ไปทางหญ้า
ถางหญ้ายายายิ้ม
เอออย่ายิ้ม
แถวเนี่ย
เออ
เถียงนาตรงแหด
แถวแถวทงแฮดนี่พี่
เออแถวนี่แหละ
ใกล้ๆนี้นะตีนบ้านนี่ใช่ไหม
นี่แหละแถวสำนักสงฆ์
เดี๋ยวหลังหลังหลังวัดไปนี่ใช่ไหม
หลังวัด
โอ
พี่ยิ้มเราเห็นหน้าปังบ่ปัง
้
ไม่เฮ็ดไม่ทำ
นี่ครับยายปังครับผม ยายปังกะ อยู่ดีสำบายเนาะยายปังเนาะ
อยู่ดีสบาย
อยู่ดีสำบาย อ่ะ เอามาทาใส่กวกครับผม นี่ทาใส่กวก
สีตัว เราไปทำมันรวดแล้วเราสีสี
ไม่ได้นะขายได้เนี่ยไป
ขายแล้ว
โอ้ขายได้แล้วเนาะเนาะ
เราสีเราสีหลอกใบสามใบ
นี่ครับ มาเด้อพี่น้องครับ
อันก็ออกมาออกมาสวยมานี่เฮ้
โอ
ตื่นแต่ตีสี่ยัดใส่กรอกอยู่
้ เฮ็ดมือละหลายปานใดแต่ละมือนี่
โอ้ยบ่หลายครับ
อืม
สิบสองขวาสิบเอ็ดขวาคือเขาอะไรครับ
ขายหมดเกลี้ยงเลย
มืดกับ
สิบสองขวดสิบสามขวดเกลี้ยงเลยครับผมบ่ได้มาท่านก็ได้ครับผมมาเด้อครับเด้อ
แม่
เป็นขายหอดประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละครับผมเริ่มออกขายกับประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ นี่ครับขาประจำมาแล้วครับเนี่ยปัง
ครับประจำครับนอนเฝ้ามีปังกับทุกที่ครับ
ขาประจำหน่อย เดี๋ยว
งาน
นอนเฝ้าศาลานี่เห็นบ่
งาน
ครับนี่ครับเริ่มไข่แล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
มักนอนคือบ่ไปนอนอยู่โคกอยู่เบ้นอยู่หยังบุ
เออ โอ้ อย่างอย่างเร็วอย่างเร็วสุกว่าท่านลูกค้าเด้ลูกค้ายืนทาตัวนั้นเลยนี่
งาน
แม่น
บากสมองอ่อน
เขาอยู่ไหนอยากไปกินแล้วล่าสาม สามโมง
กวางอีหลี
ไอ้วันไอ้วันไอ้วันเสกกวักเสกกวัก เสกกวักเสกกวัก ไปแล้วอาดลาดแล้ว
บ้านบ้าน บ้านไปสาหลุมไม่เต็มที่เลย
สาลุมแล้วสาลุมบักแหล่ไปนำบ่
ไป
เอายำเดียวแหล่เสียสาลุมมัน
ว่ารู้
ทีมแล้ว
บักสวนเหลี่ย
เออ
บักตีบัก
ทุนเลยอะ
เออ
เข่ง
เอาทีมงานไหม
เอากินเหล้าสุกคนเลยหมู่บ้าน
สาลุมหน้าห่วย
แม่นหลุมหน่อย
มีผู้ใดเก็บมันเมาทุกคน
เออ มีมีบักสวนบักตีเก็บหมดนี่วะ
โอ้
พอรู้พ่อพอรู้เนาะ
ปลาไหลได้ปะ
โอ้ยปลาไหลเขาได้เป็นบุรุษสี่หาตัว
ปลาไหลยังสิปลาไหลจะเดินนี่มาหาเดาเลยตัวเอง
เอา
คันเบา
เอาเขาแท่งสองหลุมไหม
วันนี้กำลัง
หลุมมันพญาเหลียนที่ไงก็ไปสาพร้อมไหม
กำลังสุกครับผม มันยำหยาบพี่น้องครับ นี่คือไส้กรอกวุ้น
เจ้
เออหลุมพญาเหลียนมันสีเขียว
เส้นครับ
โอ้ยกินต้มเลิกๆกันนะ
เออ
ข้างในเป็นไส้กรอก
เอาละหลุมหกหลุมพิทยาน
ลุมหกเป็นตะยัน
เขาแท่งให้ผู้ละสี่หาตัว
โอ้
จกหายัง <laughs> จกหาจกหากระดาษ
กระดาษอยู่ไสบ่ บ่ซื้อกระดาษไม่ยัง
มาใส่รองเท้าย่างดีพกมีดป่ะนี่พกมีดป่ะนี่
ใส่รองเท้าไป เฮ้ยอย่าหาพกมีดเด้ออันตรายเด้
โอ้ยพวกพวงไหนสอนล่ำเรียนอย่างนี้เนาะ
ใส่ไอ้รถประจำตำแหน่งเจ้า นี่ติโอ้จักรยานสีแดงครับ
บ่ไปทางงานไม่ยิ้มเลย
สอนล่ำยันเนาะปังพกมีดไหม เมื่อเมื่อจะเป็นบาฟันเนี่ยมัน
เฮ้ยหลุมซ้ำไม่ไกวเลย
ฟันอย่างเดียวติ
ฮะ เจ้าจะเป็นบาเที่ยงเด้มันสอนล่ำมา
คนลงไป
ตาใส่กรอกครับตาใส่กรอก
ว่าหาเจ้าของไอ้ผม
โอ้นั่นสุกติเดินใส่กรอกไหมใส่กรอกล้อนั่น ครับ อยู่หม่องเก้าหม่องเดืองพี่น้องครับไต่ห่มม่วงครับโรงเรียนบ้านน้องต่อนะครับผมครับแยกทางไปบนกลางครับมาเด้อผู้ใดสนจิตสนใจครับผม
นี่วะ
ลูกค้าขาเก้าขาประจำครับผม
ขามันหัวยางจะไปปาดเอาเสียยังมานั่น
ครับขอบคุณสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่อุดหนุนไปแล้วนะครับผม
ปาดเอาเสียบักทวนไหมาเนี่ย
ครับ เสียบกับมาซื้อไม่ครับผมผ่านไปผ่านมาครับผม กินแล้วข้าวเขาด้วยพี่น้อง
การมาใส่ ก็เลยปาดบ้างมือโตนี่
หนักลายแล้วอ่ะ พอไปปาดเอาเสียมาผ่าผ่ามันหัวมัน
มาไปไปเลยนี่ไปเด้อวันนี้ไปธุระเด้อวันนี้
ฮะ
ไปธุระเด้อวันเดี๋ยวพอกันไหมเนาะเนาะ
เออจังสันละ
อาจารย์สั่นเดี๋ยว
อ่าโชคดีโชคดี
เออโชคดีเดี๋ยวอวยพรอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอวยพรนะอวยพรปีใหม่
อวยพรคุณแม่ก็ให้
เออ
ได้ไว้ แข็งขัน
แข็งขันขยันขันแข็ง
ให้เข้าไป
<laughs> อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเพิ่นอวยพรให้ผู้เดียวอวยพรนั่น
โอ้อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุก
เออ
ทุกคนทุก เจ้า
เออ
ทุกหมู่เรา
ทุกอย่างหมู่เรา
เออ
พี่น้องป้องปลายน้องนุ่ง
เออ
ไอ้ซ้ายไปเออให้เจริญทุกๆคนเด้อปีใหม่ปีนี้อ้าว
น้องก็นุ่ง เออ
สาธุ
สาธุ
เออ